น้องเมียกับพี่เขย เขามีอะไรกันแล้ว น้องเล็กกับนายภูมิเรศเนี่ยนะ
ตกใจทำไมเนี่ย แกเองก็เคยสงสัยไม่ใช่เหรอ ตอนที่เจอน้องเล็กอยู่กับคุณภูมิอะ วันที่พี่หนึ่งประกาศแต่งงานไง
ฉันก็เห็นอยู่แต่ today น่ะซีส โอ๊ย แกก็ได้ยินมากับหูไม่ใช่เหรอว่าน้องเล็กเนี่ยเมาและเพ้อหานายภูมิเนี่ย พี่ภูมิคะพี่ภูมิคะพี่ภูมิของน้องเล็กคะ เอาพี่ภูมิของน้องเล็กคืนมาโอ๊ยพี่
พอ ทำท่าเยอะได้ไหม
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลย มันต้องมีอะไรแน่ๆอยู่แค่ที่ว่าถึงขั้นไหนเท่านั้นแหละ
ขั้นไหนของแกเนี่ย มันมีอะไรบ้างอะไหนขอช้อยส์มาสิ
ได้เลยค่ะข้อกอน้องเล็กกับนายภูมิเนี่ยอาจจะแค่ปิ๊งปิ๊งปังปังกันแอบมีใจให้กัน ข้อขอน้องเมียกับพี่เขยเนี่ยอาจจะ advance ถึงขั้นแอบคบกันพี่จ๊ะน้องจ๋าหยอดหวานให้กันลับหลังพี่หนึ่ง <laughs> รอวันสุกงอมเท่านั้นแหละ ข้อสุดท้ายข้อคอ น้องเมียกับพี่เขยเนี่ยเขามีอะไรกันแล้ว
มันจะมีข้องอไหมอะแกแบบที่สองคนนั้นยังไม่มีอะไรกัน เราคิดมากไปเองไม่ได้เหรอ โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย แหมแอบมานั่งกินกาแฟคนเดียวอยู่นี่นี่เอง ไปกินข้าวเช้ากัน
ไม่อยากกินค่ะ
ไม่อยากกินก็ต้องกิน เมื่อคืนนี่นะเราอ้วกจนหมดไส้หมดพุงเลยรู้ตัวปะเนี่ย
อ้วกเหรอ จริงปะเนี่ย แล้วมันเลอะหรือเปล่าคะ
ไม่เลอะอะ อยู่กับพี่พี่ก็เก็บให้หมดอะสิ
<laughs> ขอบคุณพี่สองมากๆนะคะ
ต้องขอบคุณหรอกไปกินข้าวกัน เร็วๆมาเลยมาเลย ไม่ได้กินอะไรเลยไม่ใช่หรอเนี่ยป่ะ
แกก็ต้องหาความจริงเรื่องบนเตียงแบบนี้แกปล่อยผ่านไม่ได้นะเยสองชีวิตพี่สาวกับน้องสาวแกเนี่ยจะมาหายนะเพราะผู้ชายคนเดียวไม่ได้
แก แต่พูดไปมันก็เหมือนประสาทไปเองอะเหมือนไปใส่ร้ายเขาหลักฐานอะไรก็ไม่มี
เอานี่แกก็ต้องหาหลักฐานสิคะซีสเอาแบบจับให้มั่นคันให้ตายเลยชนิดที่ว่ายายน้องเล็กกับนายภูมิเลฟเนี่ยซีโรราบสารภาพแบบดิ้นไม่หลุดแล้วแกรอไม่ได้แล้วนะต้องวันนี้เดี๋ยวนี้เลย